สวัสดีทุกคน เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน แต่ตอนนี้ทำการบ้านเสร็จแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย เนื้ออีตัวจิ๋ว ไอ้จิ๋วไอ้ดื้อ นี่ทุกคนจำได้ไหม จำได้ไหม เนี่ยไอ้นี่ มันช่วยแดง ส่วนใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ส่วนอีกคน นี่ไอคนนี้มีชื่อว่ามาเวล ที่อยู่ในบ้านจิ๋วเนี่ยนะ ใครอยากรู้บ้าง ทุกคนเคยคิดไหม เมล็ด พืชหนึ่งต้นสามารถสร้างอะไรได้บ้าง และทุกคนเคยรู้บ้างไหม ว่าจักรวาลใหญ่กว่าที่เราคิด ใช่ไหม หน้าอันเอ๋อเหลอของมัน เอ๋อเหลออย่างหน้าตาเลย แต่มันก็ไม่ได้เอ๋อเหลอเหมือนหน้าตาเลยนะ ความจริงมันดุร้ายกว่าที่คิด มันคือปีศาจอันชั่วร้าย เรียกว่านกเป็ดก็ได้ เฮ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้เออ วิดีโอก่อนนี่ หนักเลยนะ วิดีโอก่อนน่ะ คือ มีพี่คชามา อย่าลืมไปติดตามพี่คชาด้วยนะ ไม่มีอะไรงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละ บาย